ราศีเมษ ทุกท่านครับวันนี้ก็ขอสวัสดีและก็ขอ ขอบใจทุกท่านที่ท่านได้เข้ามาสดับรับฟัง ในรายการของต้นไทรใหญ่ให้โชค ซึ่งวันนี้เราก็จะมาพูดมาคุยกัน ในเรื่อง ดวงชะตาราศีของชาวราศีเมษที่มีจุดยืนอยู่ในจุดที่ดีในวันนี้ วันนี้เราจะมาพูดถึง สองราศีที่มีจุดเด่นที่เคียงคู่กันอยู่ในช่วงของเดือนมิถุนายนนี้ก็ถือว่า ภายในช่วงของวันที่สิบนี้ ดาวพระพุธนั้นก็จะโคจรเข้าสู่ราศีเมษจะทำให้สองราศีนี้มีจุดเด่นก็คือราศีที่หนึ่งนั้นก็คือราศีเมษในช่วงนี้ก็ถือว่าท่านจะทำอะไรก็จะเป็นที่เรียกว่า มีความสำเร็จอยู่สูง เพราะว่าดวงชะตาของท่านอยู่ในจุดที่ดีในช่วงของวันที่สิบนี้ดาวพระพุธได้โคจรเข้าสู่ราศีเมษซึ่งจะเป็น จุดที่ทำให้ชาวราศีต่างๆนั้นได้มีการเปลี่ยนแปลงและมีการพัฒนาบางราศีนั้นก็ มีจุดเด่นอย่างมากมายมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานการเงินความรักและก็โชคลาภก็จะมีปรากฏขึ้นในช่วงนี้สำหรับชาวราศีเมษท่านจะทำอะไรในช่วงนี้จะเป็นจุดเด่นและก็จะมีเอกลักษณ์ที่ดี สำหรับท่านจะทำงานไม่ว่าจะเป็นงานบริษัทหรือว่างานค้าขายก็จะทำ เรียกว่าขายดิบขายดีถ้าหากว่าทำงานบริษัทก็จะได้ตำแหน่งที่ดีงามจะมีเพื่อนและก็จะมีพี่น้อง ห้อมล้อมช่วยประคับประคองถ้าหากว่าท่านเดือดร้อนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงิน หรือว่าจะเป็นสิ่งของต่างๆในช่วงนี้ ชาวราศีเมษนั้นจะเอ่ยปากอะไรก็จะมีคนคอยสนับสนุนช่วยเหลือท่านรวมทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้กำลังใจ ภายในครอบครัวของชาวราศีเมษนั้นทุกคนก็มีความสุขดีทุกสิ่งทุกอย่างก็ราบรื่นอยู่ในจุดที่ดีชาวราศีเมษในช่วงนี้จะดีกว่าช่วงที่ผ่านมา ช่วงที่ผ่านมานั้นชาวราศีเมษเคยลำบากกลากกลำ จะทำอะไรก็ไม่มีความสำเร็จในเรื่องการงานบางท่านหรือว่าบางราย เคยตกงานมาเป็นเดือนเดือนหรือบางคนมีงานทำแต่ก็ได้เงินเดือนน้อย แทบจะไม่พอเลี้ยงครอบครัวในช่วงนั้นก็ถือว่าลำบากกลากกลำ จะทำอะไรก็ไม่ได้ดังใจนึกอยากได้อะไรก็ไม่ได้เพราะว่าเรื่องการเงินก็ชักหน้าไม่ถึงหลังในช่วงก่อนนั้นจะไปขอหยิบขอยืมใครก็ไม่ได้เขาก็ไม่ให้ในช่วงนั้นก็ถือว่าตกระกำลำบากมาโชคโชน ก็ถือว่าชาวราศีเมษ ก็ได้ผ่านข้ามความวิกฤตมาได้ในช่วงนี้พอมาถึงในช่วงนี้ช่วงที่ดาวพระพุธนั้นเข้าสู่ราศีเมษทุกสิ่งทุกอย่างจะทำให้กิจการของชาวราศีเมษนั้นโดดเด่นและมีความรุ่งเรืองอีกต่างหากจะมีการเดินหน้าไม่มีการถอยหลังในช่วงนี้ ก็ถือว่า เป็นโอกาสทองของชาวราศีเมษถ้าหากว่าท่านจะเปิดกิจการค้าขาย หรือว่าจะเปิดกิจการธุรกิจต่างๆในช่วงนี้จะเป็นโอกาสที่ดีมากรวมถึงจะมีคนคอยให้กำลังใจอยู่เสมอในช่วงนี้ ในเรื่องของการเงินก็จะดีจะมีเงินหลั่งไหลเข้ามาหาท่าน ทุกช่องทางไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็จะ มีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่านรวมทั้งโชคลาภในช่วงนี้ชาวราศีเมษนั้นจะได้รับความกรุณาหรือเมตตาจากเจ้าที่เจ้าทางอีกต่างหากเจ้าที่เจ้าทางก็จะเปิดนำพาให้ดวงชะตาของชาวราศีเมษนั้นพบกับ โชคดีท่านจะทำอะไรก็จะมีโชคมีลาภในเรื่องของการเงินก็ดีในเรื่องของความรักก็ดีถ้าหากว่าท่านยังไม่มีคู่ ในช่วงนี้ก็ถือว่าจะมีโอกาสได้เจอเจอเนื้อคู่อีกต่างหากสำหรับชาวราศีเมษ ก็ถือว่าในช่วงนี้จะทำอะไรให้รีบทำได้เลยเพราะทุกสิ่งทุกอย่างนั้นอยู่ในจุดที่ดี ราศีที่สองนั้นก็คือราศีตุล ราศีตุลอีกราศีหนึ่งที่อยู่ในจุดที่ดีสำหรับในช่วงของวันที่สิบซึ่งดาวพระพุธจะโคจรเข้าอยู่ในราศีเมษทำให้ชาวราศีตุลอีกหนึ่งราศีที่จะมีโชคมีลาภจะทำอะไรก็จะมีผลสำเร็จทั้งนั้น ไม่ว่าท่านจะทำในเรื่องของการงาน ไม่ว่าจะงานอะไรงานใกล้งานไกลแต่บางสิ่งบางอย่างนั้นก็ให้ท่านระวังไว้บ้างก็ดีสำหรับชาวราศีตุลนั้น อาจจะทำงานเกี่ยวกับงานบริษัทบางครั้งบางคราวในช่วงนี้อาจจะมีการที่เรียกว่า ได้ย้ายตำแหน่งหรือว่าได้เลื่อนขั้นขึ้นไปอีกก็ได้เป็นในช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงของดวงชะตาของชาวราศีตุลในช่วงนี้บางท่านที่ทำงานเกี่ยวกับรับราชการ ในช่วงนี้ชาวราศีตุลอาจจะได้ดิบได้ดีอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ คอยสนับสนุนให้ท่านได้เลื่อนตำแหน่งได้มีเงินเดือนเพิ่มขึ้นอีกหรือบางท่านก็ย้ายงานจากงานที่เดิมให้ดีกว่าที่ท่านทำอยู่นั้นขึ้นไปอีกก็ถือว่าชาวราศีตุลนั้นจะได้รับผลกระทบกระเทือนที่มาจากดวงดาวพระพุธได้ทำการโคจรโยกย้ายเข้าสู่ราศีเมษในช่วงนี้ก็ถือว่าสองราศีนี้อยู่ในจุดยืนที่ดี ในเรื่องของการเงินชาวราศีตุลก็ไม่ต้องเป็นห่วงในช่วงนี้ท่านจะมองเห็นหนทางในการที่เรียกว่าจะหาเงินมาสู่ครอบครัวของท่านได้ดีบางคนก็ไปทำงานต่างจังหวัดหรือว่าต่างพื้นที่ได้เงินกอบโกยมาจุนเจือครอบครัวจนมีฐานะที่ยั่งยืนและถาวรมีความสุขตลอดไปก็ถือว่าชาวราศีตุลอีกหนึ่งราศี ที่โชคดีในช่วงนี้สำหรับในเรื่องของคนรักของชาวราศีตุลก็เช่นเดียวกัน บางทีบางคู่ ก็ให้ท่านระวังในเรื่องการที่เรียกว่า อาจจะมีคนเข้ามายุแยหรือว่ามาพูดจายั่วยุจะทำให้เรานั้นแตกแยกกันได้ก็มีก็ขอให้ชาวราศีตุลนั้น ให้หูหนักๆเข้าไว้อย่าหูเบาใครมาพูดมาจาอะไรก็ทำเฉยๆเข้าไว้ในช่วงนี้ถ้าหากว่าชาวราศีตุลมีจังหวะว่าง ให้ท่านไปทำบุญทำทานกันบ้างจะเป็นการดีหรือว่าจะไป สวดมนต์หรือว่าจะไปทำบุญใส่บาตร หรือว่าจะไปปิดทองพระประธานหรือว่าพระประจำวันของตัวของท่านนั้นก็จะเป็นการดีจะเป็นการเสริมดวงชะตาให้ชาวราศีตุลนั้นมีความแข็งแกร่งและมีความเข้มแข็งอีกต่อไปในเรื่องของการงานก็อยู่ในจุดดีในเรื่องของการเงินในช่วงนี้ก็อยู่ในจุดดีท่านจะมีเงินจับจ่ายใช้สอยอยู่เสมอไม่ว่าท่านอยากจะได้อะไร ในช่วงนี้ท่านก็จะได้ดังใจที่ท่านนึกไว้ ก็ถือว่าชาวราศีตุลอีกหนึ่งราศีที่มีโอกาสดีและ จะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จอยู่เสมอในช่วงนี้ สองราศีนี้ก็คือราศีเมษกับราศีตุล ถ้าหากว่าท่านจะทำอะไรก็ให้ท่านรีบทำได้เลยสำหรับสองราศีนี้จะเป็นโอกาสทองของท่านในช่วงนี้ในช่วงของเดือนมิถุนาไปจนถึงเดือนกรกฎาคมนี้ทั้งสองราศีนี้จะอยู่ในจุดที่ดีเรียกว่าดีมากๆทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านอยากจะได้ก็จะได้ในช่วงนี้ในเรื่องของการที่เรียกว่าสุขภาพพรานามัย ชาวราศีตุลในช่วงนี้ก็ให้ท่านระวังอาจจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ บนท้องถนนให้ท่านระวังให้ดีการใช้รถใช้ถนนในช่วงนี้ก็ถือว่า อย่าประมาทจะเป็นการดีถ้าหากประมาทจะ เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้สำหรับชาวราศีเมษก็เช่นเดียวกัน ท่านจะไปทางเหนือทางใต้ให้ระมัดระวังอาจจะมีอุบัติเหตุอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ก็ให้ท่านระวังเขาไว้บ้างทั้งสองราศีนี้เรามาจับรวมกันแล้วก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีในเรื่องการเงินก็ดีการงานก็ยังดี ในเรื่องโชคลาภก็พอมีบ้าง ทุกสิ่งทุกอย่างสรุปแล้วก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ทั้งสองราศีนี้เราจะทำนายทายทักโดยรวมเราไม่ได้ทำนายเป็นรายบุคคลอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้ทั้งสองราศีนี้ใช้พิจารณญาณหรือว่า ความคิดที่ เรียกว่าถ้าหากว่าเห็นว่าดีก็กดติดตามถ้าหากว่าเห็นว่ายังไม่ดีพอเท่าที่ควรก็ให้ท่านปล่อยผ่านไปก่อนก็ขอให้ทุกท่านที่อยู่ในสองราศีนี้จงมีความสุขจงมีความเจริญไม่ว่าท่านจะคิดนึกสิ่งไรให้ท่านได้ดังใจที่ท่านนึกก็ขอสวัสดีกับชาวราศี เมษกับราศีตุลทุกท่านก็ขอให้ท่านโชคดีครับ สวัสดี